สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ แบ่งปันให้พี่ๆน้องๆกันนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ เนื้อทองครับ สวยครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง รุ่นขาวหลามตัดนะครับ สวยมากครับ เปิดอยู่ที่ 400 นะครับ รวมส่งครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ 400 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ใครสนใจก็โทร 0817816577 นะครับ 0817816577 นะครับ โทรได้เลยครับ ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ 400 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สนใจก็โทรมาได้เลยครับ สวยๆครับ พระเหมาบ้านมานะครับ พระเหมาครับ มาจากบ้านมาครับ บ้านเพื่อนกันครับ เหมามาหลายองค์ครับ เนี่ยบางองค์ก็ไม่มีกรอบมา ผมก็ไปเลี่ยมกรอบใส่นะครับสวยๆหน่อยครับ ไปถึงก็ขึ้นคอได้เลย หรือจะเก็บสะสมก็ได้นะครับ ฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ